สวัสดีครับผมวันนี้พบกันกับเหน่งพรีเมียมนะครับผมวันนี้เหน่งพรีเมียมอยู่กับ Ford Ranger Open Cab XLT นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชม ดีไซน์ตัวรถนะครับผมรูปแบบตัวรถครับผม พบกันกับไฟ rear light ตัว C นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ดีไซน์กระจังหน้าแบบอลูมิเนียมนะครับผม แตกต่างกันนะครับผม Ford Ranger Open Cab XLT รุ่นนี้ให้ล้อมาด้วยขอบ สิบเจ็ด นะครับผม สองห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด เลยนะครับผม แก้มข้างดีไซน์ใหม่นะครับผมที่เป็นดีไซน์ใหม่มีเป็น รูปเทอร์โบนะครับผม มาพบกันกับกระจกมองข้างครับผมกระจกมองข้างของเราตัวนี้ XLT Open Cab จะมีไฟ ข้างๆด้วยนะครับผม เรามาพบกันกับภายในนะครับผม ภายใน หน้าจอ สิบ นิ้วครับผม ระบบเกียร์เกียร์ธรรมดานะครับผมเกียร์ธรรมดาตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับผม แล้วมีช่องต่อสาย ยู เอส บี นะครับผม เสียบเลยนะครับผม ตอนนี้เราจะมีโหมดประหยัด สำหรับตัว XLT นะครับผม เรามาดูพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ตัวนี้เป็น cruise control นะครับผมสำหรับตัว XLT จะมี cruise control ให้ เราสามารถปรับขึ้นลงเซตได้เซตค่าได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น ตัวเพิ่มเสียงควบคุมเครื่องเสียงด้วยพวงมาลัยนะครับผม ตัวลดเสียงด้วยครับผม สำหรับตัวนี้เป็นคำสั่งเสียงนะครับผม เราสามารถ บอกคำสั่งเสียงการเปิดใช้งานพวก จอต่างๆนะครับผมระบบต่างๆเปิดเพลงได้นะครับผม ประตู Open Cab เราจะเปิดได้กว้าง เก้าสิบ องศาเลยนะครับผม สำหรับ Ford Ranger Open Cab XLT รุ่นนี้เราจะมีบันไดเหยียบข้างขึ้นให้นะครับผมสามารถใช้งานได้จริงครับผม มีกันชนท้ายให้นะครับผม ครับผมสำหรับรถรุ่นนี้ราคาพิเศษเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมครับคุณลูกค้าสามารถติดต่อ เข้ามาที่เบอร์นี้ก็ได้ครับผมเบอร์หนึ่งพรีเมียมครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม เก้าครับผมสอบถามโปรโมชั่นต่างๆในการออกรถได้นะครับผมหนึ่งพรีเมียมยินดีให้บริการครับผมวันนี้สำหรับหนึ่งพรีเมียม กับ Ford Ranger Open Cab XLT คันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ